ไอ้ทุกคนนี่ไงตลาดโต้รุ่งฉื่อฉางที่แบบ ข้าวเหนียวไก่วานิต้าดังมากทุกคนข้าวเหนียวไก่ทอดของแท้นะ ต้องมีหอมกรอบหอมเจียวทอดโรยด้วยข้าวเหนียวเอ่อโรยบนข้าวเหนียวร้อนๆนี่ค่ะ เมื่อกี้เผลอกดปุ่มผิดไปมันก็เลยตัดไปหาทุกคนนี่ค่ะ อยู่ในตลาดโต้รุ่งวัดฉื่อฉางโรงแรมสิงคโปร์อยู่ตรงนั้นตลาดกิมหยงจำได้ไหมเดินมานิดๆๆๆๆเราก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้อะฮะ ที่นี่จะมีข้าวหมกไก่ด้วยนะฮะ ข้าวหมกไก่เลิศมากเพราะนี่เป็นแบบแนวแบบของแท้ค่ะหนังไก่ทอดก็มีหมกไก่ก็มีข้าวหมกไก่ต้มก็มานะฮะนี่ค่ะฝรั่งน่ารักไหมฮะกินไก่ทอดไหมจ๊ะน้องหนู นี่ค่ะ จะเป็นแนวแบบว่านี่ค่ะน่าทานมากทอดสดๆกันเลยนะฮะ ทอดกันสดๆร้อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ Are you queuing?
I'm waiting here.
Do you want to wait here?
Uh, yeah, but I don't want to be on the video.
เอ่อ
<laughs> Thank you.
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไป นะฮะไปแซ่บกันที่โรงแรมนะฮะ Take away ค่ะเพราะที่นี่จริงๆก็มีที่นั่งทานอยู่นะด้านในนะทุกคนนะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะฮะเราก็ถ่ายเก็บบรรยากาศให้เบาๆค่ะทุกคนจ๋าต้องขออนุญาตนะฮะนักแสดงตัวจริงเสียงจริงอยู่ตรงนี้ค่ะ นะฮะนี่คือตลาดโต้รุ่งฉื่อฉาง นี่ค่ะโอ้สะอาดสะอ้านค่ะ ตกลงเขาขายโต้รุ่งจริงไหมเดี๋ยวเราไปคุยไหม ข้างๆเนี่ยจะมีร้านแบบว่า เนี่ยค่ะจะเป็นแบบแนวซูชิ ใช่ไหมฮะ นี่ค่ะ ฝรั่งมากินนะฮะ นี่ค่ะทุกคนน้ำเต้าหู้ร้านจะเลิศมากเป็นเต้าหู้ธัญพืชนะฮะชื่อร้าน To You น้ำเต้าหู้ทุกคน ตรงไปก็จะเป็นสวนหย่อมนะฮะสวนหย่อมสวนหย่อมสุขสารรังสรรค์มีงานช่วงนี้จะมีงานอร่อยเหาะนะฮะทุกคนเป็น ปีแรกค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปกินเนาะ กลับไปกินดูที่ขายได้ตลอดเลยค่ะ นะฮะเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดของแท้นะฮะแล้วก็ทำเลทองด้วยแล้วก็ของแท้ของจริงดีแท้นะฮะอร่อยค่ะ
Three. Right, how many? One. Eat here, take away.
Uh, take away.
นี่ค่ะ นี่ค่ะต้อง speak English ด้วยเพราะว่าฝรั่งคือทำเลทองยังไม่พอนะต้องของแท้ของจริงนะฮะนี่ขายดีทั้งวันเลยค่ะแต่ว่ามาเย็นๆนะทุกคนอย่ามาไวเพราะว่าประมาณ สี่ห้า โมงน้องเขาเริ่มทอดสดๆไม่มีของเก่านะเป็นของสดไก่สดสดเลย แล้วก็ไก่ทอดหาดใหญ่ที่ดังมากไปทั่วแบบปฐพีเพราะว่าบางคนเนี่ยเขา ซื้อสูตรไปแต่ว่าไปทำแบบผิดๆนะ นะฮะเช่นข้าวเหนียวอาจจะไม่นุ่มถูกไหมฮะบางทีร้อนปั๊บนุ่มแป๊บเดียว แล้วก็หลังจากที่พอมันเย็นตัวมันจะคืนตัวเนี่ยข้าวเหนียวก็จะแข็งนะฮะทุกคน เรากำลังเดินกลับสิงคโปร์ Hotel ทุกคนที่ตลาดกิมหยง ฉะนั้นเนี่ยข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ของแท้เนี่ยบางทีไปซื้อตามกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นของปลอมก็มีนะฮะทุกคนที่ต้องพูดกันเพราะว่าบางทีไปทำเสียชื่อหาดใหญ่นะแต่ของแท้หาดใหญ่ก็มีหลายเจ้าวานิต้านี่คือ number one เลยนะฮะตลาดกิมหยงก็มีอยู่นะแต่พูดไปแล้วเนาะ บางคนก็ ตรงนั้นจะชื่อร้านอะไรนะลืมแล้วจำไม่ได้ นะฮะมีอยู่มีอยู่ทุกซอกซอยบางทีหากันเนี่ยอย่างนี้ก็มีค่ะทุกคนแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ต้อง นิดหนึ่งค่ะ มีชื่อแตกต่างหลากหลายฮะทุกคนนั้นเออเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่เป็นที่นิยม บางคนซื้อสูตรไปก็จะไม่มีหอมทอด มีแป้งผสมอย่างเงี้ยบางเจ้าอะนะฮะผสมแป้งมันก็ไม่อร่อยถูกไหมฮะส่วนไก่บางเจ้าก็แช่นมเลยนะอันนี้สูตรของบาริต้าเนี่ยเราไม่ถามเขาฮะว่าเขาใช้สูตรอะไรคนถึงติดใจนะเขาก็ต้องมีของเขาอะนะฮะอาจจะแช่น้ำอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอะไรประมาณนี้ ใช่ไหมฮะน้ำจิ้มก็รสเด็ด แต่สูตรไม่มีน้ำจิ้มเนี่ยอย่ามาใช้กับไก่ทอดหาดใหญ่นะฮะ ไก่ทอดหาดใหญ่ต้องมีน้ำจิ้มค่ะทุกคน ถูกไหมฮะอย่าขี้เกียจทำน้ำจิ้มนะฮะไม่นั้นเนี่ยจะเสียชื่อเพราะบางที่เนี่ยทอดไก่ขายที่กรุงเทพมีหลายเจ้านะเราต้องตำหนิว่าอ๋อเก่งจังเลยทำไมทอดไก่ทอดไก่แล้วไม่มีน้ำจิ้มเขาบอกเป็นสูตรของเขา นะฮะจริงๆมันต้องมีหากินไก่กินปลาอย่างน้อยมันก็ต้องมีจิ้มอ่ะนะฮะแต่อย่าไปมักง่ายอะไรประมาณแบบว่าไม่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 ทำน้ำจิ้มให้ประหยัดต้นทุนอีกแล้วก็มันก็จะกลายเป็นไม่ประทับใจอะฮะ นี่ฮะวัดฉือฉาง สวยงามไหม นี่ฮะเดี๋ยวเราไปทานกันนะข้าวหมกด้วย แล้วก็ข้าวเหนียวไก่ทอด อย่างที่บอกช่องของเราเนี่ยเป็นช่องเล็กๆนะคนติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างน่าดีใจเพราะว่า ถ้าเกิดไม่ดีจริงก็จะไม่ได้ออกช่องนี้นะฮะ อ่าบางทีเราไปแล้วเราไม่ประทับใจอ่ะเราไม่ไม่ไม่ออกได้ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยบริการไม่ดีเราก็งอนไงฮะ <laughs> ก็จะงอนฮะ นะแต่วานิต้าเนี่ยเขาขายแบบหน้าร้านอยู่แล้วนั่งทานก็ได้บริการยิ้มแย้มเป็นมิตรนะฮะ รู้สึกได้เลยว่านี่แหละเมืองท่องเที่ยว ขายดิบขายดีแค่ไหนก็ยิ้มแย้มเป็นมิตรนะฮะถูกไหมฮะเออเลิศนะฮะอันนี้คือเมืองหาดใหญ่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวถ้าเกิดไปจากหาดใหญ่ประมาณสักยี่สิบกว่าโลมั้ง สิบกว่าโลหรือยี่สิบกว่าโลนะสิบกว่าโลก็จะเป็นสนามบิน ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นน้ำตกโตนงาช้างถ้าไปทางหาดใหญ่ในตรงไปเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะไปเลี้ยวขวาตรงสี่แยกเมื่อกี้ฮะสี่แยกสะพานลอย ก็ไปสงขลาได้ประมาณยี่สิบกว่าโลเกือบสามสิบก็จะไปหาดสมิลา ไปเกาะยอได้ทุกคน นี่ฮะอันนี้รถไปจะนะมาผ่านมอ เรากำลังเดินกลับนะฮะ โรงแรมที่พักโรงแรมก็บริการดีดีแอร์ก็เย็นฉ่ำเปิดปั๊บหนาวปุ๊บคือแบบต้องรีบปิดฮะเพราะเป็นคนขี้หนาวทุกคน นะฮะ นี่หาบรรยากาศในเมืองหาดใหญ่นะจ๊ะ แถวนิพัฒน์อุทิศหนึ่ง นิพัฒน์อุทิศสองสามก็เป็นสายหนึ่งสายสองสายสามนะครับบางคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าสิงคโปร์โฮเทลอยู่ประเทศสิงคโปร์หรือไม่หาอยู่เยื้องๆกับตลาดกิมหยงเลยทุกคนอยู่ใกล้ๆกับเต้าคั่ว เดินข้ามฝั่งไปก็ซื้อเต้าคั่วชื่อดังได้ก๋วยจั๊บ ต้มยำก็ได้โรงงานตอนเช้าๆก็มีปลาท่องโกมีข้าวต้มใบกระเพาะขายตอนเช้าๆก็เป็นตลาดนัดเช้าทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นเช้าดีไหมฮะ ตื่นเช้าๆสักวันหนึ่ง นะครับ นี่ฮะ อีกนิดเดียวก็จะถึงโรงแรมสิงคโปร์โฮเทลซึ่งถ้าเกิดเราเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอสายสามก็เลี้ยวซ้ายตามมอเตอร์ไซค์ข้างหน้านั่นนะฮะเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวซ้ายก็จะเจอชีอุทิศก็จะไปบิ๊กแบร์เป็นร้านคาเฟ่ชาไทย น้ำปั่นแซ่บนะฮะ แล้วก็ตรงชีอุทิศก็จะมีอาหารเช้าอร่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากตอนเย็นๆกินข้าวเหนียวไก่ทอดนะโอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลฮะวานิต้า นะฮะวานิต้าข้าวไก่ทอดวานิต้าดังมากใคร search หาใน Google จะต้องเจอฮะ นะฮะ นี่ฮะโรงแรมเห็นไหมฮะโรงแรมสิงคโปร์อยู่ระหว่างเงินติดล้อกับเจียคัลเลอร์แลบ และนี่ตลาดกิมหยงตรงไปก็หาดใหญ่ในอะฮะ ทุกคนจะต้องแม่นยำขึ้นนะฮะมาหาดใหญ่จะได้ไม่หลงไม่เสียเวลาอย่างน้อยก็เริ่มต้นตรงจุดนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆขยับขยายไปหาของกินใกล้ๆไปเรื่อยๆฮะ นี่ฮะนี่พุทธอุทิศสามที่คนกำลังเดินข้ามไปฝั่งนู้นฮะรถกำลังเลี้ยวไป ส่วนข้างหน้าก็นิพัฒน์อุทิศสองแล้วก็หนึ่งแล้วก็ขึ้นข้ามฝั่งไปนู้นข้ามทางรถไฟไปหาดใหญ่ในสนามบินไปถึงตรงนั้นเลยนะฮะไปถึงสนามบินสิบสองกิโลฮะ นี่ถึงห้องแล้วทุกคนดูเตียงนอนอันความสุขโรงแรม สิงคโปร์โฮสเทลเป็นโรงแรมที่แบบตำนานมากๆนะฮะเดี๋ยวเราทานนะฮะก่อนที่มันจะตัดนะเดี๋ยวต้องเคลียร์แบบนี้ฮะไก่ทอดหอมกรุ่นมากแล้วก็นี่คือหอมทอดทุกคน นี่คือข้าวหมกเดี๋ยวเราจะทานกันใน อี พี หน้านะมาดูกันว่าอร่อยแซ่บไหมแค่ไหนนะอืม